สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรก นับตั้งแต่วันที่ 1-15 พฤษภาคม ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายน โดยประมาณนะคะ เอาล่ะสำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนนั้น สิ่งที่นับว่ากำลังจะมีบทบาทนะคะ ให้ตัวของคุณได้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือจะสามารถคลี่คลายเอาตัวออกจากปัญหาที่มีได้ นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ ที่ได้โคจรทับลัคนาเกิดของคุณมากว่าปีครึ่ง เอาล่ะในที่สุดแล้วนะคะ ดาวราหูนั้นก็จะย้ายราศีในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้แล้วค่ะ เมื่อดาวบาปเคราะห์ดวงใหญ่ย้ายออกจากลัคนาเกิดนั้น ก็แปลว่าสิ่งที่เคยปกคลุมกดดันกดทับคุณอยู่กำลังจะคลายออกจากชีวิต จากนี้ไปชาวมีนก็จะกลับมาเป็นตัวเองนะคะ จะไม่หลงผิดหลงทางจากคนที่ไม่หวังดีอีกต่อไป อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับดาวพระราหูที่ย้ายเข้าสู่ราศีกุมหากมองในมุมที่ดีนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้คิดทบทวน และปล่อยวางบางอย่างในชีวิตไปได้ บางคนนะคะ ก็จะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องที่มันมองไม่เห็นศาสตร์ลี้ลับ โหราศาสตร์ ความเชื่อศาสนา หลายท่านนะคะ ก็จะมีความตื่นรู้ในสิ่งที่ลึกซึ้งสัมผัสไม่ได้หรือใครนะคะที่คุณกำลังจะไปทำธุรกิจเบื้องหลังทำงานออนไลน์ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะรุ่งเรือง จะมีโอกาสได้โชคจากของเก่า จากสิ่งลี้ลับนะคะ หรือก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยมากขึ้น จากนั้นนะคะในวันที่ 13 พฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของชาวมีนก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน จึงเป็นจุดที่ดวงดาวจะช่วยหนุนส่งให้ชีวิตของคุณนะคะ จะได้ยกระดับขยับขยาย และดาวพฤหัสในภพพันธุนั้น จะมีมาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์ ซึ่งเป็นเกณฑ์แห่งเสน่ห์เมตตามหานิยม เอาละค่ะชาวมีนคะ ขอให้คุณจงใช้โอกาสนี้นะคะ ในการผลักดันตัวเองให้ได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นและหากขยันขันแข็งมีความเพียรพยายามคุณจะรุ่งเรืองในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีศักยภาพมีความสามารถในการบริหารจัดการทรัพย์สินและดาวพฤหัสนั้นเรียกว่ากำลังจะย้ายเข้าไปกระตุ้นให้คุณอยากจะสร้างฐานะอยากจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมในด้านต่างๆนะคะบางคนก็กำลังจะอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างตัวจะได้สร้างครอบครัวจึงเป็นโอกาสที่คุณจะได้พบกับความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและนี่ก็จะเป็นอิทธิพลของดาวดวงใหญ่เมื่อย้ายราศีแล้วนะคะจะทำให้เจ้าชะตามีชีวิตอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมเอาล่ะทีนี้นะคะถ้าหากเราพูดถึงดวงชะตาประจำเดือนนะคะเราก็จะต้องพิจารณาดาวดวงเล็กๆควบคู่กันไปด้วยนะคะและแม่หมอก็จะต้องบอกนะคะว่าบางครั้งบางทีมันจะมีเรื่องไม่เป็นดั่งใจอยู่บ้างดาวศุกร์ที่โคจรทับลัคนาเกิดนะคะก็จะทำให้ชาวมีนจะมีความวุ่นวายหลายอย่างเพราะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างนะคะคนที่ดีกับเรามันก็มีค่ะแต่คนที่คิดไม่ดีกับเราก็มีเยอะเช่นกันเอาล่ะถ้าหากมีใครมาพูดจาไม่น่ารักใส่หรือมีใครมาคอยสร้างปัญหาภาระให้ตรงนี้คุณก็จะต้องถอยห่างออกมานะคะอย่าได้เอาใจไปยึดติดกับคำพูดของคนนั้นคนนี้จนเกินไปส่วนดาวอาทิตย์กับดาวพุธในราศีเมษนั้นนี่ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้แล้วอยากทวงหนี้สินจากลูกหนี้นับว่าคุณมีโอกาสจะได้คืนมาบ้างในบางส่วนนะคะแต่หากบังเอิญนะคะว่าเรานั้นเป็นลูกหนี้ก็จะกลายเป็นตัวเรานะคะที่จะถูกทวงอย่างหนักได้เช่นกันเอาละชาวมีนคะพฤษภาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้องฟ้าจะค่อยๆเปิดทางเปิดโอกาสให้กับคุณแต่เพราะคุณนั้นก็ยังมีดาวเสาร์อีกหนึ่งดวงนะคะที่กำลังรอย้ายราศีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะส่งผลให้มันก็ยังมีความไม่แน่นอนความผันผวนอยู่บ้างยังไงก็อดทนประคับประคองกันไปก่อนนะคะเรื่องไหนที่ใหญ่และสำคัญก็อย่าเพิ่งรีบคิดตัดสินใจในเวลานี้และเมื่อเงาของดาวพระราหูได้เคลื่อนผ่านไปอีกไม่นานดาวโชคลาภจะย้ายเข้ามาทับตัวถึงตอนนั้นก็น่าจะเป็นจังหวะดีจะเป็นนาทีทองของชาวมีนอย่างแน่นอนนะคะ ดวงการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะถือว่ามันยังมีโอกาสพลิกล็อกจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเข้ามาอยู่นะคะ และสิ่งที่คุณจะต้องระวังให้มากก็คือมันมีแนวโน้มที่ตัวของคุณนะคะจะขาดสติในการตัดสินใจหรืออาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับสิ่งที่รับผิดชอบนะคะบางท่านนะคะเพื่อนร่วมงานก็จะโยนปัญหาภาระมาให้นะคะงานของเรามันก็ยุ่งพออยู่แล้วนะคะแต่นี่ก็ยังต้องไปเหนื่อยกับเรื่องของคนอื่นเพิ่มขึ้นอีกต่างหากหลัง 13 พฤษภาคมนะคะเรื่องด่วนเรื่องกระทันหันเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับชีวิตก็จะมีน้อยลงไป ดาวพฤหัสนะคะเมื่อย้ายราศีแล้วจะทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นเอาล่ะบางทีมันอาจจะมีสภาวะบีบคั้นให้ต้องสร้างรากฐานใหม่ให้กับตัวเองและครอบครัวอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานเข้ามาในช่วง 3-4 เดือนจากนี้ไป เช่นอาจจะได้ย้ายงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนวิธีการทำงานแบบใหม่นะคะบางคนก็อาจจะได้ย้ายแผนกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อเพิ่มยอดขายให้สูงขึ้นนะคะ ดวงการเงินแม่หมอบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าชาวมีนคุณมีโอกาสที่จะต้องเจอกับปัญหาจะมีความยุ่งยากใจในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ในระยะนี้เนื่องเพราะว่าดาวเจ้าเรือนอรินะคะยังโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในตำแหน่งการเงินนะคะส่งผลให้เจ้าชะตาจะเกิดความติดขัดฝืดเคืองนะคะหรือรายรับระยะนี้อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายอาจจะเป็นเพราะว่ารายจ่ายมันจะสูงกว่าที่คุณคาดการเอาไว้ก็ได้ยังไงเนาะชาวมีนคุณจะต้องบริหารจัดการเรื่องของเงินทองให้ดีค่ะอย่างน้อยที่สุดนะคะหลัง 14 พฤษภาคมนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังเมื่อดาวอาทิตย์ได้ย้ายราศีปัญหาทางการเงินที่หนักหนามันก็จะเบาลงไปนะคะเอาล่ะข้อดีประการหนึ่งนะคะคุณนั้นยังมีดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินเช่นกันนั่นก็แปลว่าคำพูดคำจาจะเรียกทรัพย์ได้อยู่นะคะดังนั้นหากเดือดร้อนลำบากยังไงนะคะก็ลองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากแฟนหรือจากคนในครอบครัวก็นับว่าพอจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะจะมีดาวย้ายราศีอีกหลายดวงค่ะถึงตอนนั้นก็นับว่าทิศทางการเงินจะดีขึ้นนะคะจะคลี่คลายได้มากกว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ดวงความรักถ้าหากเราจะพิจารณาจากตำแหน่งของดาวพุธดาวคู่ครองคนรักของชาวมีนก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์จะยังมีแนวโน้มที่ดีค่ะหลายคนก็มีโอกาสจะได้โชคลาภจากความรักนะคะคนที่โสดก็มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ที่มีฐานะทางการเงินที่ดีหรือจะสามารถช่วยเหลือดูแลกันได้ บางท่านนะคะก็จะมีการลงทุนจะมีผลประโยชน์ร่วมกันกับคนรักคู่ครอง อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับบางคู่นั้น ความรักของคุณอาจจะมาพร้อมกับอุปสรรคหรือปัญหา จะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือจะมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะมีปากเสียงอาจจะทะเลาะกัน เพราะเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ก็ได้ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ มีแนวโน้มว่าคุณจะไปสนใจหรือรู้สึกผูกพันกับบางคนเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมมีความจริงจังกับชีวิตนะคะ ดวงสุขภาพ ช่วงนี้เนาะชาวมีนจะต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะคะ อาจจะปวดข้อปวดเข่านะคะและแม่หมอก็ขอให้ชาวมีนนะคะ ขอให้คุณระวังปัญหาเกี่ยวกับความเครียดนะคะ หรือการที่เราจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันทำให้เราเครียดมากกว่าเดิมนะคะ เช่นการที่นอนน้อยพักผ่อนน้อย หรือมักจะมีความคิดกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนาะแม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดนะคะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ